สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และการหารเศษส่วนนะครับ นักเรียนดูบนกระดานครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากโจทย์ปัญหาการคูณก่อนเนาะ สมมุติว่า โจทย์ถามว่าครึ่งของ 50 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนอาจจะตอบตามความเคยชินเลยว่า 25 โดยวิธีการนำ 50 ไปหาร 2 2 คูณอะไรได้ 50 ก็คือ 25 ถูกไหมครับ แต่ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย อันนี้ครึ่ง มีค่าเท่าไหร่ครับ เศษ1ส่วน2ถูกไหมที่นักเรียนเรียนไป กรณีเป็นโจทย์ปัญหา เศษส่วน ให้นักเรียนจำไว้ว่า ของเนี่ย จะหมายถึงคูณ ของหมายถึงคูณ ดังนั้น ถ้าของหมายถึงคูณ ตรงนี้จะได้เศษ1ส่วน2คูณ50 ตัดกัน 2 1 2 ส่วน 1 ไม่เขียน 2 2 4 เหลือเศษ 1 2 อะไรได้ 10 ก็คือ 2 5 ตอบ 25 นี่คือวิธีการคิดที่ถูกต้องครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ต่อไป สมมุติว่า โจทย์ให้มาว่า โรงเรียน มีนักเรียน ทั้งหมด ปกตินักเรียนเราจะไม่เขียนย่อนะครับ แต่ว่าอันนี้พื้นที่มันน้อย ผมก็เลยเขียนย่อ เท่าไหร่ดี 52 คน เป็นชาย 1/2 ของ นักเรียนทั้งหมด หาว่ามีนักเรียนหญิงกี่คน ดูนะ โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด 52 คนเป็นชาย เศษ1/2ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนก็คิดเลย เศษ1/2ของแปลว่าคูณถูกไหมครับ ของ อะไรเอ่ย ของนักเรียนทั้งหมด คูณนักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดอยู่ไหน นักเรียนทั้งหมดอยู่นี่ 52 คน จะได้1/2คูณ52ตัดกัน 2 1 2 ส่วน 1 ไม่เขียน 2 2 4 เหลือเศษ 1 2 อะไรได้ 12 ก็คือ 2 6 นักเรียนชายจะมี 26 คนถูกไหมครับ แต่ว่า โจทย์ต้องการทราบนักเรียนหญิงว่ามีกี่คน ทำยังไงเอ่ย นักเรียนก็เอานักเรียนทั้งหมดเนี่ย ก็คือ 52 ลบ นักเรียนชายก็จะได้ นักเรียนหญิงนะ 52 ลบ 26 หญิงก็จะได้ 26 เท่ากัน ทีนี้ข้อนี้นักเรียนสังเกตนะ 1/2 แปลว่าอะไรนะครับ 1/2 แปลว่าครึ่งถูกไหม 1/2 แปลว่าครึ่ง นักเรียนไม่จำเป็นต้องไปลบก็ได้ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า นักเรียนทั้งหมดมี 52 คนใช่ไหม 1/2 แปลว่าครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นผู้ชายอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็นผู้หญิง แสดงว่าข้อนี้ หาผู้ชายได้ก็หาผู้หญิงได้เลยนะ เท่ากันถูกไหม นึกออกไหมครับ นี่ตัวอย่างนะ ถ้าเป็นครึ่งหนึ่งคือ เท่ากัน เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน จาก1ส่วน2เป็น3ส่วน4ทีนี้จะไม่ใช่ครึ่งละ3ส่วน4ของก็คือคูณนักเรียนทั้งหมดคือ52 4 1 4ส่วน1ไม่เขียน4 1 4เหลือเศษ1 5ลบ4เหลือ1ไง4อะไรได้12 4 3 12เหลือ13คูณ3 13คูณ3ได้39นะ นักเรียนทั้งหมด52เป็นชาย39หญิงเท่าไหร่ก็เอานักเรียนชายไปลบนักเรียนทั้งหมด ลบกันได้เท่าไหร่ครับ ได้13ถูกไหม ทีนี้ข้อนี้นักเรียนสังเกตนะ ส่วน4เนี่ยมันคือนักเรียนทั้งหมด ส่วน4คือนักเรียนทั้งหมดนะครับ ข้อนี้ ถ้านักเรียนจะหานักเรียนหญิงนะ ดูจำนวนนักเรียนทั้งหมดมันส่วน4ใช่ไหม4คูณอะไรได้52ก็คือ13บางทีนักเรียนอาจจะรู้เลยนะ เพราะบางคนท่องสูตรคูณแม่13ได้13บวกกัน4ครั้ง ได้นักเรียนทั้งหมดถูกไหม ทีนี้ ข้างบนมันเป็นเศษ3แสดงว่ามันมีคือ13ทั้งหมด3ครั้ง13ทั้งหมด3ครั้งเนี่ยคือนักเรียนชายดังนั้นนักเรียนหญิงเนี่ย ก็ต้องตอบ13ไม่จำเป็นต้องเอาไปลบเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่นักเรียนคิดมันคิดได้หลายวิธีครับ ต่อไป โจทย์ปัญหา การหารเศษส่วน โจทย์ปัญหาการหารเศษส่วน อันนี้ จะง่ายละเพราะว่าจะมีแค่โจทย์ปัญหาการคูณที่มีคำใหม่ขึ้นมาก็คือคำว่าของนะ ทีนี้ถ้าเป็นการหารเศษส่วน อย่างเช่น มีเชือกยาว125 เมตร แบ่งออก เส้นละ เศษ1ส่วน25 เมตร เท่าเท่ากัน จะได้กี่เส้น ทีนี้นักเรียนดูนะ ข้อนี้ เรารู้ได้ไงว่าเป็นการหาร สังเกตคำว่าแบ่งออก เท่าเท่ากัน นักเรียนอาจจะเคยเห็นโจทย์ทำนองนี้มาแล้วแต่มันไม่ใช่โจทย์ปัญหาเศษส่วนใช่ไหมที่นักเรียนเคยเห็นนะ อันนี้ keyword เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเป็นโจทย์ปัญหาเศษส่วน เดี๋ยวเรามาดูนะ การหารเศษส่วนทำไงครับ นี่คือเชือกทั้งหมดนะ แบ่งออกเท่าๆกันคือการ หาร หารอะไร แบ่งออกเป็นเส้นเส้นละเท่าไหร่ เส้นละ1ส่วน25 125หาร1ส่วน25เขียนไม่พอ ทำไงครับจำได้ไหม นักเรียนต้องทำไงเอ่ยเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนถูกไหมครับที่นักเรียนเรียนไป เปลี่ยนหารเป็นคูณก่อน กลับเศษเป็นส่วน จะได้ 125 คูณ 25 เพราะว่าอะไรเอ่ย ส่วนหนึ่งไม่เขียน คูณกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ไหนลองคูณสิ 125 คูณ 25 5 5 25 ทด 2 5 2 10 12 ทด 1 5 1 5 เป็น 6 2 5 10 ทด 1 2 2 4 5 2 1 2 บวกกัน 3,125 เส้น แบบนี้ครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วน อย่างเช่น โจทย์ให้มาว่า มีส้ม 3 ส่วน 7 กิโลกรัมแล้วกัน ซื้อมาเพิ่ม 2 ส่วน 5 กิโลกรัม ทีนี้ เขาถามว่าจะ มีส้มทั้งหมดกี่กิโลกรัม ผมจะไม่เขียนโจทย์ต่อนะ เพราะมันไม่พอ มีส้ม3/7กิโลกรัม ซื้อมาเพิ่ม2/5กิโลกรัม จะมีส้มทั้งหมดกี่กิโลกรัม ซื้อมาเพิ่ม นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าเป็นการบวกถูกไหม ก็ตั้ง3/7ซื้อมาเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่ม2/5ก็บวก2/5ทีนี้การบวกเศษส่วน นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ว่าต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน หาคอรนอของ5และ7คอรนอของ5และ7คืออะไรเอ่ย มีอะไรที่หารได้ทั้ง5และ7ไหม ไม่มี ถ้าไม่มีก็เอา5กับ7เนี่ย คูณกันได้เลย5คูณ7คอรนอก็เป็น35ดังนั้นต้องทำส่วนให้เป็น35เท่ากัน นักเรียนก็เท่ากับส่วน35ไว้ก่อน7คูณอะไรได้35ก็คือ7คูณ5ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้นด้วยถูกไหมครับ5คูณอะไรได้35ก็คือ5คูณ7ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้นด้วย5 3 15 7 2 14 15บวก14ได้29กิโลกรัมตอบครับ ถ้าเป็นการลบ วิธีทำก็เหมือนกันเลยเอาโจทย์เดิมแล้วกันถ้าเป็นการลบเนี่ย โจทย์จะเปลี่ยนจากซื้อมาเนี่ย ซื้อมาเพิ่ม เป็นอย่างอื่นเช่น ให้เพื่อนไป มีส้ม3/7กิโลกรัมให้เพื่อนไป2/5กิโลกรัม จะเหลือส้มกี่กิโลกรัม อันนี้ก็จะเป็นการลบใช่ไหม อันนี้เท่าเดิมอยู่แล้วเพราะโจทย์เดิม15ลบ14ตรงนี้ก็จะเหลือ1นี่ตัวอย่างนะ ทีนี้ผมจะให้ดูอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเลขนิดนึง มีส้ม1/2กิโลกรัม ซื้อมาเพิ่ม 1/2 กิโลกรัม จะมีส้มทั้งหมด กี่กิโลกรัม อันเนี้ยถ้านักเรียนเห็นนักเรียนตอบได้เลย 1 กิโลกรัม เพราะอะไร เพราะว่าครั้งที่แล้วผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า1/2ก็คือครึ่ง ครึ่งและเท่าไหร่เอ่ยกิโลแปลว่า 1,000 1/2 คูณ 1,000 จะได้ 500 กรัมไง 500 กรัมบวก 500 กรัมก็ได้ 1,000 กรัมก็ได้ 1 กิโลกรัมเท่าเดิม ถูกไหมครับ นี่นะ บางข้อนักเรียนไม่จำเป็นต้องคิดเลย ถ้านักเรียน มีพื้นฐานเดิมมาแน่นอยู่แล้วนะ แต่ถ้านักเรียนจะคิดเนี่ย ข้อนี้ตัวส่วนมันเท่ากันใช่ไหม ก็เอามาบวกกันได้เลย1/2บวก1/2ได้2/2ตัดกัน2 1 2 2 1 2ก็ได้1แค่นี้เอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ